เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พันตำรวจเอกทิติพงศ์ พิวัฒน์วุฒิกุล รองผู้บัญชาการกนสองเปิดเผยภายหลังการเข้าร่วมเก็บพยานหลักฐานกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ว่าขณะนี้ทีมงานได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างชิ้นส่วนจากจุดเกิดเหตุในแต่ละโซนจำนวน สิบสอง ชิ้นต่อโซนทั้งที่เป็นส่วนของเสาและพื้น เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ความผิดปกติของเนื้อปูนอย่างละเอียด พันตำรวจเอกทิติพงศ์กล่าวว่าการเก็บตัวอย่างเป็นไปอย่างมีระบบโดยใช้วิธีการเจาะพื้นให้มีลักษณะทรงกระบอกเพื่อให้ได้ตัวอย่างปูนที่เพียงพอต่อการตรวจสอบ ซึ่งขณะนี้ได้มีการประสานงานไปยังหน่วยงานที่จะทำการตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว โดยจะส่งตัวอย่างไปตรวจที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า และหากการเก็บตัวอย่างเสร็จสิ้น ภายในวันนี้ก็จะดำเนินการส่งตรวจทันที พันตำรวจเอกทิติพงศ์เปิดเผยอีกว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหล็กและปูนไปบ้างแล้ว ซึ่งการทำงานเป็นไปในลักษณะคู่ขนาน และขณะนี้ผลการตรวจเหล็กบางส่วนได้ออกมาแล้วแต่รายละเอียดอยู่ในสำนวนการสืบสวนสอบสวน เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงความผิดปกติที่อาจตรวจพบพันตำรวจเอกทิติพงศ์กล่าวว่าจากการตรวจสอบทางกายภาพในเบื้องต้นสามารถบ่งชี้ได้ถึงแหล่งที่มาของเหล็กลอตการผลิตและลักษณะการผลิตซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญในขณะนี้ส่วนการตรวจสอบทางเคมีของปูนนั้นยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อีกครั้งนอกจากสถาบันพระจอมเกล้าแล้ว ยังได้มีการส่งตัวอย่างไปตรวจที่สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งอยู่ระหว่างรอผลการตรวจเช่นกัน พันตำรวจเอกทิติพงศ์ยืนยันว่าหลักการในการพิสูจน์พยานหลักฐานเป็นไปตามหลักวิชาการทางวิศวกรรมและมีการปรึกษาหารือกับทางโยธาธิการตำรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการทำงานขณะนี้พันตำรวจเอกทิติพงศ์กล่าวว่าคือการแบ่งเวลาในการเข้าเก็บพยานหลักฐานเนื่องจากต้องอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ยังคงปฏิบัติภารกิจค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไรก็ตาม ขณะนี้ได้มีการพูดคุยและวางแผนร่วมกันแล้ว โดยจะเข้าเก็บพยานหลักฐานในช่วงเช้าซึ่งเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะหยุดพักการทำงานเพื่อให้การปฏิบัติงานของทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างราบรื่น